แม้ว่าเซินหลางจะถูกตัดสินลงโทษ แต่นิงยวนเซียนก็อาจจะยังไม่ฆ่าเซินหลาง เนื่องจากความกังวลต่อตระกูลจิน เขาควรถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานทุจริต แต่เซินหลางจะต้องตาย ดังนั้นเรามาจัดการกันก่อน แม้ว่ามันจะเป็นการทุจริตก็ตาม ปล่อยให้เขาตายแบบนี้ ใช่แล้วแม้แต่วัว หมูและแกะก็ตายได้ ไม่ต้องพูดถึงคนเลย คนร้ายจะต้องทำให้ร่างกายส่วนล่างของเซินหลางเน่าเปื่อยเป็นชิ้นๆ แล้วตายอย่างน่าสังเวช ภายในห้องปิดข้างห้องโถง เจ้าหน้าที่การแพทย์หญิงสองคนได้รับคำสั่งให้ตรวจร่างกายของเหอวู่ โดยมีองค์หญิงหนิงเจียเป็นผู้ดูแลอยู่ ภายในโถง อย่าฆ่าตัวตาย อย่าฆ่าตัวตาย ศพของเหอวู่ได้รับการตรวจสอบหลายครั้งในเฮ้ยซุยไทย และข้อสรุปก็คือเป็นการฆ่าตัวตาย การพยายามทำให้มันกลายเป็นฆาตกรรม เป็นเพียงความฝัน 2 ใน 4ของชั่วโมงต่อมา แม่นางเหอวู่ฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน มีข้อผิดพลาดอะไรกัน จะฆ่าตัวตายได้ยังไงกัน กรณีนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง และต้องได้รับการตรวจสอบอย่างละเอียด เป็นการฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน มีกลิ่นโลหะในปากของผู้เสียชีวิต หลอดอาหารถูกกัดกร่อนอย่างรุนแรง อุจจาระที่เป็นน้ำมีคราบเลือด และมีอาการคัดจมูกอย่างเห็นได้ชัด ทั้งหมดนี้เป็นอาการของพิษจากสารหนู ไม่เพียงเท่านั้น ไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆบนร่างกายที่เหลือของผู้เสียชีวิตเลย และไม่มีสัญญาณในการต่อสู้ใดๆ เราได้ตรวจสอบหลายครั้ง และพบว่าเหอวู่ทำทุกอย่างด้วยความคิดของนางเอง ตั้งแต่การเขียนจดหมายลาตาย ไปจนถึงการดื่มชาอาบยาพิษ โดยไม่มีสัญญาณของการบังคับใดๆ เจ้าหญิงอยู่ที่ไหน ข้าดูแลกระบวนการชันสูตรพลิกศพทั้งหมด และผลลัพธ์ก็มีประสิทธิภาพจริงๆ นี่คือป้าของข้างั้นเหรอ นี่คืออาจารย์ที่รักที่สุดของข้าใช่ไหม จริงๆ แล้วเขาไม่ต้องการช่วยเซินหลางเลย และยืนยันว่าเหอวู่ฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นการให้เซินหลางตายทางอ้อม เซินหลางเจ้าต้องการจะพูดอะไรอีกตอนนี้ เหอวู่ฆ่าตัวตาย บันทึกการฆ่าตัวตายของนาง เผยให้เห็นว่าเป็นการสมรู้ร่วมคิดของเจ้า นางยินดีที่จะตายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของนาง นางไม่มีพ่อหรือแม่และไม่มีใครในโลกนี้ที่สามารถบังคับนางได้ ดังนั้นทุกประโยคในบันทึกการฆ่าตัวตายของนาง ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง เป็นข้อพิสูจน์ที่หักล้างไม่ได้ ท่านจางเห็นได้ชัดว่านางฆ่าตัวตาย แต่เจ้าอยากจะบอกว่าเขาถูกฆ่า เป็นไปได้ไหมที่เจ้ากับเซินหลางสมรู้ร่วมคิดกัน ขันทีลีข้ารู้สึกว่ามีแพทย์ที่ชื่อจางจ้วงที่อยู่ชีไทย ซึ่งมีคุณสมบัติที่จะดูแลการพิจารณาคดีนี้ และเขาถูกสงสัยว่าสมรู้ร่วมคิดกับนักโทษ ข้าคิดว่าจำเป็นที่เขาจะต้องกลับไปที่เรือนจำต้าดี อย่างไรก็ตาม ขันทีลีตอนนี้ท่านสามารถลิดรอนเกียรติของเซินหลางและลงโทษเขา และทำให้เขาสารภาพทุกอย่าง ทุกคนจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากกินสารหนูเข้าไป มันจะเจ็บปวดแสนสาหัส ทั้งกระเพาะอาหารและหลอดเลือดจะถูกเผาไหม้ ไม่เพียงแต่จะกั้นไม่ได้และมีเลือดออกเท่านั้น แต่ยังมีอาการอาเจียน ซึ่งเหมือนกับการถูกทรมานอย่างมาก แต่เหอวู่เสียชีวิตอย่างสงบราวกับว่านางไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆเลย ถ้าไม่ใช่เพราะกั้นไม่ได้แล้วมีเลือดปนอยู่ในอุจจาระ ก็คงเหมือนกับว่านางหลับไปแล้วตาย เพราะเหตุใดล่ะ เป็นอย่างนั้นเหรอ เจ้าค่ะ เว้นแต่ว่าจะมีพิษอื่นอยู่ในชา หลังจากดื่มไปแล้ว สติทั้งหมดก็จะหมดไปทันที มีพิษเช่นนี้หรือไม่ ใช่แล้ว ผงสังหารวิญญาณแห่งภูเขาไฟฟูตูก็หายไป เหอวู่เป็นคนที่รักความงามและอยากจะตายอย่างสงบ จึงใช้ผงสังหารวิญญาณนี้เพื่อรักษาท่าทางที่กำลังจะตายของเขา นี่ไม่ปกติงั้นเหรอ แน่นอนว่ามันไม่ปกติ หากเจ้าต้องการฆ่าตัวตายก็แค่ตายเท่านั้น สิ่งนี้เพียงหนึ่งหยดสามารถทำให้คนแกล้งตายได้ แต่เพียงหยดเดียวก็สามารถฆ่าคนได้ แล้วทำไมต้องกังวลเรื่องสารหนูด้วยล่ะ ฝ่าบาทพิษกำจัดวิญญาณนั้นหายากหรือไม่ หายากมาก เหอวู่ถูกกักตัวและได้รับยาพิษหายากจากภูเขาฟูตูได้อย่างไร ที่เรียกว่าพิษกำจัดวิญญาณในภูเขาฟูตูทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดาของเจ้าไม่มีหลักฐานเลย เราได้ทดสอบถ้วยของเหอวู่แล้วเพราะเพียงสารหนูหลงเหลืออยู่ในนั้น และไม่พบร่องรอยพิษกำจัดวิญญาณในภูเขาฟูตูเลย ผงพิษกำจัดวิญญาณมีความผันผวนอย่างมาก เมื่อสัมผัสกับอากาศมันจะหายไปภายใน1 ชั่วโมง โดยไม่ทิ้งร่องรอยใดๆ ขันทีลีข้าขอดูบันทึกการฆ่าตัวตายของเหอวู่หน่อยจะได้หรือไม่ มีเนื้อหาไม่เหมาะสมในจดหมายฉบับนี้ ซึ่งไม่เหมาะกับรัฐมนตรีที่จะอ่าน แต่ยังไงก็เถอะ เส้นหลังเจ้าเด็กเหลือขอ ครอบครัวของเราน่าจะทุบตีเจ้าจนตาย แต่สุดท้ายเราก็ช่วยเหลือเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่า นะนี่มัน ถ้าเป็นไปได้ฝ่าบาทท่านทรงเปิดดูใจนางสนมผู้นี้ เพื่อดูว่าหัวใจของข้าเป็นสีแดงหรือสีขาว ประโยคนี้ของเหอวู่ ประโยคนี้มีความหมายบางอย่างหรือไม่ ไม่หรอก เหอวู่มักจะเขียนประโยคนี้ในจดหมายทุกฉบับที่เขาเขียนถึงฝ่าบาท แต่ประโยคนี้ในบันทึกการฆ่าตัวตาย ดูเหมือนว่าจะมีร่องรอยขีดข่วนและมีรอยแดงราวกับกำลังเตือนเราบางสิ่งบางอย่าง นี่มันจริงๆด้วย ตรงคำว่าเปิดดูในใจ มีรอยเล็บข่วนและมีสีแดงนิดหน่อย นี่แหละเล็บผู้หญิง จดหมายลาตายนี้หมายความว่าเหอวูกำลังจะให้ผ่าท้องของนาง เป็นไปได้ไหมว่ามีบางอย่างอยู่ในท้องของนาง ข้าไม่สามารถควบคุมเรื่องต่างๆ เช่นการผ่าคลอดได้ ดังนั้นข้าจะต้องรายงานเรื่องนี้ต่อฝ่าบาท โปรดรอสักครู่ข้าจะไปรายงาน และให้เขาตัดสินใจว่าจะผ่าตัดคลอดหรือไม่ ขันทีคนนี้มีจิตใจที่เย็นชาและอบอุ่นจริงๆ เขาคอยช่วยเหลือข้าตั้งแต่ต้นจนจบ หลังจากที่หลี่จี้วิ่งไปหลายสิบไมล์ ฝ่าบาท ขันทีหลี่คดีเป็นยังไงบ้างเซินหลางสารภาพหรือไม่ มีเรื่องน่าประหลาดใจมากมายในการพิจารณาคดีในวันนี้ ข้อสงสัยที่ใหญ่ที่สุดในกรณีนี้คือจดหมายลาตาย คำว่าเปิดดูในใจในจดหมายลาตายของเหอวู่นั้นแท้จริง มีการทำเครื่องหมายด้วยเล็บมือและยังมีสีแดงนิดหน่อย แต่กระหม่อมรู้สึกว่านี่อาจจะเป็นเพียงอุบัติเหตุ การผ่าตัดคลอดเป็นเรื่องใหญ่เกินกว่าจะทำได้ จึงขอให้ฝ่าบาทตัดสินใจ มีรอยขีดข่วนจริงๆด้วย นี่เป็นการเตือนหรือว่าอุบัติเหตุกัน เหตุใดเซินหลางจึงขายบทกวีเมื่อใดที่พระจันทร์สดใสจะมาให้กับเหอวู่พูดอีกครั้งสิ เขาบอกว่าเขาอยากจะอวดและรับสาวๆ แก้แค้นหวังเจิ้งและพาความรักของเขาไปพะยะค่ะ เจ้าคิดอย่างไร เขาเป็นคนขี้เล่นและยังอายจริงๆพะยะค่ะ มาดูการผ่าคลอดกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในพะยะค่ะ ท่านหลี่ทำไมเจ้าอยากจะช่วยเส้นหลางขนาดนี้ กระหม่อมไม่ได้พยายามช่วยเส้นหลาง เพียงแต่ว่ากระหม่อมไม่ต้องการให้คนบางคนประสบความสำเร็จ ท่านหลี่มีบางอย่างในคำพูดของเจ้านะ ไปซะและผ่าท้องของนางเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ข้างในพะยะค่ะ2 ชั่วโมงต่อมา ฝ่าบาทได้มีกฤษฎีกาว่าควรผ่าท้องของเหอวู่และตรวจสอบอย่างละเอียด สักครู่ต่อมา มีบางอย่างอยู่ในท้อง มียาขี้ผึ้ง ทำไมเหอวู่จึงมียาขี้ผึ้งอยู่ในท้องของนาง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต่อไปข้าจะเปิดยาขี้ผึ้งต่อหน้าทุกคน